เราไม่ได้เผลอ มีแต่ตั้งอกตั้งใจพิจารณา ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เรื่องทุกข์ ก็ค่อยหมดไปหมดไป แต่เผลอมากยิ่งเผลอมากมันก็ยิ่งมีทุกข์มากเข้ามาทุกวันทุกวัน เรื่องทุกข์นี่ไม่มีใครพ้นไม่ได้หรอกมันก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ละ ดีใจเสียใจถูกใจไม่ถูกใจสมหวังไม่สมหวังได้ดังใจไม่ได้ดังใจแต่ส่วนมากไม่ค่อยสมหวังนั่นแหละ มันถึงได้ทุกข์นี่เรียกว่าโลกของมนุษย์ มนุษย์เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครหรอกจะไม่เป็น แต่ทีนี้ทำยังไงถึงจะทำให้จิตใจของเราสงบ นิ่งได้นั่นแหละ นอกจากจะเอามา ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลา เอาชนะกิเลส กิเลสเป็นยังไง ก็รู้ๆกันว่า ความโลภก็กิเลสความหลงมันก็กิเลสโกรธก็กิเลสทั้งนั้น ทีนี้แก้ยังไง แก้ให้มันไม่กำเริบได้ ก็ต้องเพียรพยายาม รักษาศีล ศีลนี่เป็นยังไงรักษากายให้เรียบร้อยรักษาวาจาเรียบร้อย เป็นศีลขึ้นมาแล้วไม่ลำบากอะไร ทีนี้จิตใจของเราทีนี้ไอ้ตัวที่ รู้ๆกันอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ที่ว่ากันว่าทำไมมันถึงมีแต่ความวุ่นวาย ทำไมทำให้เกิดทุกข์อยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ นี่แหละที่มนุษย์ ไม่ค่อยเชื่อฟัง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคนว่ายากสอนยากหัวดื้อ คล้ายๆว่าถ้ายอมรับซะเอาละไม่ล่วงเกินละไม่ทำผิดศีลผิดธรรม ไม่กระทำกรรมชั่วไม่ทำบาป ทำแต่คุณงามความดี เริ่มต้นให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอยู่ตลอดเวลาแล้ว ความทุกข์หายไปหายไป ถ้าเราเกิดไม่เอาละเรื่องบุญเนี่ยเอาแต่เป็นทะเยอทะยานอยากตามกิเลสตัณหา มากๆอยากใหญ่ใจมันก็ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะความโลภมากกันแหละ จะเอาโน่นจะเอานี่อะไรที่จะนั่นก็คว้าไปคิดไป ก็เป็นฟืนเป็นไฟทีนี้ ไฟเกิดจากความโลภล่ะ ความโกรธความหลงล่ะ มันก็เกิดเป็นไฟ เพราะฉะนั้นใจที่จะให้เย็นได้เนี่ย ต้องอาศัย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องเพียรพยายามให้มากทำให้มากละ ไม่ให้มีอกุศลเกิดขึ้นได้ทางกายอกุศลเกิดทางกายเป็นยังไง อ้าวมนุษย์ฆ่าสัตว์มนุษย์ลักทรัพย์ลัก ประพฤติผิดทางกาม ไม่มีคำว่ากลัวบาปกลัวกรรมก็ทำ แต่กรรมชั่ว ลืมตนลืมตัวเพ้อตนเพ้อตัว ทำความชั่วจนเป็นนิสัย ใจมันก็ร้อนอยู่อย่างนั้นนะ โดนอะไรมานิดนึงก็โอ้โหมันเป็นฟืนเป็นไฟ เราร้อนตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าจิต ของพวกเราไม่มีธรรม ถ้าจิตมีธรรมนำออกจากทุกข์ได้ มีธรรมหมายถึงว่าจิตไม่เอาละไอ้เรื่อง พวกที่ทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวาย ไอ้พวก โลภมากๆจะเอาโน่นเอานี่ไม่มีคำว่าพอเนี่ย พยายามจะแก้ไข ให้รู้ ตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะธาตุขันธ์ตัวเรานี่แหละ เกิดมาแล้วเนี่ยนะมี ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอาศัยอยู่นี่มันก็แก่ก็ชรา มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนพิจารณาอยู่อย่างนั้น ธาตุเราก็ไม่ได้ไป มีวิเศษอะไร เราอยู่ชั่วคราวในว่าอยู่กันไปแบบเนี้ย แต่ก็พยายามบำรุงรักษาไม่ใช่ว่าไม่ดูแลละพยายามรักษา ให้พอดี ไม่ใช่ว่าจะให้มันโอ้โหเอาจะ ทะเยอทะยานอยากใช้ไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจและทำจิตทำใจของตนบ้างก็ไม่ได้ ก็เอาตั้งแต่สิ่งที่ไม่ดีแหละแสวงหาก็แสวงหาจนไม่มีวันมีคืนยืนเดินโอ้โหเอาแต่ทุกข์เข้าใส่เข้าไป มันก็เอาแสวงหาแต่ก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลสกัน มันก็เลยอย่างนี้แหละ จิตใจมันก็กระสับกระส่ายมันรับไม่ไหวแล้วทีนี้ ถ้ามาฝึกหัด ดัดนิสัยตั้งใจบำเพ็ญภาวนาแผ่เมตตา โอ้มันจะรู้เราเนี่ย มันหลงทางแล้ว เป็นคนมืดเป็นคนบอดเป็นคนโง่เป็นคนเขลา คือเอาสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสารยินดีพอใจว่าเป็นสาระแก่นสาร สิ่งที่เป็นสาระมีอะไร ศีลเป็นสาระ เพราะใครรักษาแล้วนำแต่ความสุขมาให้ สีเลนะสุขติยันติ จะไป อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข หรือจะไป โลกหน้าหมายถึงว่าตายแล้วก็ไปสุคติเหมือนกัน สีเลนะโภคสัมปทา ก็อยู่ ในปัจจุบัน ถ้ามีศีลแล้วมีโภคทรัพย์แล้ว หรือมีแล้วโภคทรัพย์มีมากแล้วไม่วิบัติด้วยสบาย ทำให้ใจของเราเย็น มันไม่มีเรื่องวิบัติ ศีลเนี่ยรักษาทรัพย์สมบัติที่เกิดได้มาแล้ว ไม่ได้เป็นไปเพื่อให้เกิดความทุกข์ ให้เกิดความสุขเพราะเรามาสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกับเราพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ ไม่ได้เอาไปทำความชั่ว ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์บำรุง บิดามารดา หรือว่าบำรุงพุทธศาสนา ใจของเราไม่ได้เห็นผิดอะไรเลยจิต เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ท่าน ก็ทำประโยชน์ได้ตลอดเวลา ไม่ได้ประมาทอะไรทีนี้นี่จิตที่ดีแล้วสมาธิแล้วที่ฝึกดีแล้วจะไม่นำแต่ความทุกข์มาอะไรทีนี้แต่ที่ยังไม่ฝึกฝนอบรมเลย ไม่รู้จักเลยว่าเป็นยังไงไม่รู้บาปไม่รู้บุญไม่รู้ ทำแต่สิ่งที่จะเป็นความทุกข์ให้แก่ ผู้อื่นและตน คล้ายๆว่าเบียดเบียน ทั้งตนและผู้อื่นตลอดเวลา ไม่เคยคิดถึงเรื่อง ชีวิตของเรานี่ว่าจะอยู่จีรังยั่งยืน สักกี่ปี ไม่ถึง100 ปีแล้ว ก็เห็นกันนะเต็ม ทั้งโลกธาตุไปเมืองไหนก็เหมือนกัน คนเดี๋ยวนี้อายุสั้นพลันตาย มีให้เห็นเลยแหละชัดเจนมากเลยล่ะ บางครั้งบางคราวอายุยัง ไม่ถึง10-20 ปีเลยครับเดี๋ยวนี้บางทีก็20 30 40 50นี่แหละ ก็ไม่ถึง บางครั้งอุบัติเหตุบ้างเป็นนั่นเป็นนี่โรคก็สารพัดโรคมันเป็นเดี๋ยวนี้ และไอ้ที่มันเป็นหนักที่สุดก็คือ โรค ชนิดที่มันรักษาไม่หาย สารพัดเดี๋ยวนี้มันเกิดมากๆด้วย ที่รักษาไม่ได้โรคมะเร็งบ้างโรคอะไรต่ออะไร ยาดีขนาดไหนเงินมากขนาดไหน รักษาไม่ค่อยได้ สำหรับโรคบางโรค แต่ถ้าเรามาเห็นโทษของมันแล้ว เราก็เพียรพยายามทีนี้ตั้งใจปฏิบัติเลยทีนี้เอาละ เรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องอาศัยธรรมะเท่านั้นแหละมาชำระ แก้ไขทำให้ใจเราเนี่ยเข้มแข็ง มีความบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ ไม่ต้องให้เศร้าหมองอีก เนี่ยแต่เห็นว่าเราอาจจะทำกรรมสิ่งไม่ดีไว้ถึงได้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็พยายามก็ทำแต่กรรมดีทำยังไงก็รักษากายให้ดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ยทางกาย ทางวาจา แล้วก็รักษาวาจาของเรา ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเลวไหลไม่เอาละเปลี่ยนละจากเคยพูดเคยว่าเคยด่าเพ่งโทษโกรธกันไม่มีเลย สำรวมกายวาจาเรียบร้อยชื่อว่าศีลขึ้นมาแล้วทีนี้เป็นศีลแล้ว แล้วก็ทำให้ศีลยิ่งยิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน คือว่าไม่ได้ล่วงเกินแม้แต่ ในที่ลับที่แจ้ง จะอยู่ยังไงก็สำรวม ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอด เรียกว่ามีศีลนะทีนี้ผู้มีศีล ทีนี้เรามารักษาจิตรักษาใจนะ จะเอาอะไรเป็นอารมณ์จิตใจในส่วนมากมันจะไปตามสัญญาอารมณ์ไป คิดโน่นคิดนี่ปรุงนั่นปรุงนี่จนเมอไปลอยไปคิด จนไม่รู้สึกตัวละบางครั้งบางคราว ไม่รู้คิดอะไรของมัน อย่างนั้นเรียกว่าเป็นคนฟุ้งซ่าน ไปตาม สังขารอะไรที่ดีบ้างไม่ดีบ้างปรุงแต่งไป ปรุงมันได้อย่างนั้นนะจนไม่มีวัน ที่จะยับยั้งตั้งสติได้ เป็นคนคิดจนโอ้ ละเมอเพ้อไปอยู่กัน นั่นแหละผู้ที่ไม่เคยฝึกหัดขัดเกลากิเลส จะทำให้เดือดร้อนวุ่นวาย คิดอะไร ก็จะอยากให้ได้ดังใจทำอะไรได้ดังใจ ให้มันเป็นไปตามที่เราอยาก คือไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาแหละ นี่แหละนี่แหละ เรียกว่า สมุทัย เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความอยากทะเยอทะยานอยาก เรียกว่ากามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา อยาก เป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากนี่ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ ไปห้ามได้ที่ไหนแล้ว เรื่องจิตเนี่ยมันไม่มีใคร ที่จะไปแก้ได้ถ้าไม่ใช่ทำคำสอน จะเอาเงินเอาทองมาซื้อมาหามาแก้มาขายเอามาจ้างไม่ให้มันคิดมันก็ไม่หยุดเหมือนกัน มันก็ยังคิดอยู่นั่นนะคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสมบัติเข้าของเรื่องอะไรต่ออะไรอาชีพ วิชาชีพอะไรของมันคิดไป อยู่อย่างนั้น บางที อดีตผ่านมาเป็นหลายปีมันก็คิดย้อนไป บางทีอนาคตยังไม่มาถึง ไม่น่าจะคิดก็คิดไปปรุงว่าจะอย่างนั้นปรุงว่าอย่างนี้ เลยไม่ได้มองจ้องดูปัจจุบันนะธรรม พุทธเจ้าสอนให้ดูตรงนี้ ว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้อยู่ว่า สภาพเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืน เมื่อไม่เที่ยงที่ไหนมันก็เป็นทุกข์ที่นั่น ที่ไหนล่ะที่กายของเรานี่แหละ กายนี่เป็นเรือนร่างมันก็แปรปรวนไปอยู่อย่างนี้ เหมือนอยู่เดี๋ยวนี้แหละเอาละแก่ชรามาขนาดนี้ละ50 60 70ก็มีให้เห็นชัดเจนเลย นี่คือความแก่ความชรา แล้วตายเคยเห็นไหมโอ้ตายทุกวัน นั่งก็ตายนอนก็ตายยืนก็ตายเดินก็ตายเหาะเหินเดินอากาศอยู่ไปทางอากาศมันก็ตายในน้ำในเรือก็ตาย ใครบ้างที่พ้นตายไม่มี นี่ดูเลยปัจจุบันเนี่ยนี้หายใจเข้าหายใจออกอยู่แค่นี้มันก็เหมือนกับดับไปหายไป ลมหายเข้าหายออกไป มันหายไปแหละ ความชราแก่ไปค่ำคล้าไป จิตของเรายึดว่าเป็นตัวเป็นตน ไม่อยากให้เป็น สิ่งที่เราไม่ปรารถนาก็คือไม่อยากเจ็บไม่อยากให้มันแก่มันชรา คือบางทีก็ไม่อยากให้มันตายนั่นแหละไม่ได้หรอก ใครจะมา หนีพ้นเรื่องตาย เราก็ต้องเป็นไปในถึงเวลาแล้ว แต่ว่า เราต้องเพียรพยายามทำคุณงามความดี ไม่ใช่ประมาทมัวเมาอยู่แบบที่ผ่านมา เสียเวลา พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้อยู่ด้วยความไม่ประมาท ความตายใกล้เข้าใกล้ใกล้เข้าทุกวันทุกวันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา พิจารณาอยู่อย่างนี้จะไม่ได้เพลิดเพลินไม่มัวเมาไม่ประมาทในชีวิต อย่าไปคิดเพลิดเพลินว่าเราจะอยู่เท่านั้นเท่านี้ จะไปมามุ่งแต่ทางฝ่ายมาเป็นภายนอก เป็นหลอกเป็นล่อเป็นลวง ยิ่งวัตถุอะไรก็เป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้น ทีนี้ ถ้ามาเปลี่ยนว่า มาเห็น ธรรม เป็นสำคัญสำหรับทางด้านจิตใจเนี่ยหลักสำคัญที่สุดขอให้มีที่พึ่งทางใจ สมบัติภายนอกนั้นอาศัยอยู่ก็อยู่ได้ปัจจุบันในชั่วครู่ชั่วคราวในปัจจุบันที่เราอาศัยกันอยู่เดี๋ยวนี้แหละเหมือนวิหารตรงนี้แหละ แล้วก็อาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวร่างกายเนี่ยก็อยู่กันได้ บางท่านก็อาจจะอายุยืนยาว 40 50 60แต่ว่า บางท่านก็อยู่อาศัยเรือนร่างอันนี้นะร่างกายเนี่ยไม่ได้นาน แต่เราก็ต้อง ทำอะไรที่จะต้องให้ได้เป็นประโยชน์ตนต่อไป คือใจของเราเนี่ย ต้อง ให้มีศีลนี่แหละสมาธิปัญญานี่นะ จะไปติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ใช่ว่าอยู่ในปัจจุบันแค่นี้ ผ่านไปกี่กับกี่กันกี่หมื่นกี่ล้านกี่ปี คุณงามความดีที่เราสั่งสมไว้นี่แหละไปอยู่อย่างนี้ไม่มีคำว่าจะ สูญหายสลายไปเหมือนดินเหมือนน้ำเหมือนไฟ เนี่ยธาตุขันธ์นี่เป็นอย่างนั้นแหละมันก็ดับไปสลายไปลงเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟอย่างเก่า แต่ว่าเรื่องจิตนี่แหละ จิตที่พวกเราเนี่ย ที่เรามาอาศัยอยู่ล่างอันนี้ เนี่ยดูให้แยกกันได้ใจอย่าง กายอย่าง เรียกว่าเราต้องรู้รูปรู้นาม แก้กันได้ อย่าให้ไปยึดมาก ยึดตัวกูตัวเขาตัวเรา เอาละถ้าหลงรูปมันก็ทุกข์หนักแล้วหลงรูปว่าสวยว่างามยินดีพอใจ รูปนี่มันไม่ได้สวยงาม เราอยากจะว่ามันงามได้ยังไงอ่ะมันของที่ ปฏิกูลโสโครกเต็มไปด้วยโลกอยู่อย่างนี้ล่ะ ก็เห็นกันเลยแหละ อยากเห็นมากไปดูตามโรงพยาบาล แก่ก็เต็มอยู่นั่นเจ็บก็เต็มอยู่นั่นเกิดก็เต็มอยู่นั่น กำลังนอนรอ ที่อยู่ ตามโรงพยาบาลมากมายทุกโรงเต็มไปด้วย คนเจ็บคนป่วยอุบัติเหตุนะโอ้ทุก สารพัด เมื่อน้อมเข้ามาสอนจิตสอนใจของเราทุกขณะลมหายใจ เรื่อง ที่หนีไม่พ้นคือแก่คือเจ็บคือตายพิจารณาอยู่กายพิจารณากายเนี่ยนะให้สติเป็นไปในกายพิจารณากายตลอดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน ไม่เผลออยู่อย่างนี้ เรียกว่า เป็นผู้มีสติปัญญา เป็นผู้ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะแน่นอน เห็นโทษแล้วทีนี้โอ้เรามามัวเมา เพลิดเพลินอยู่กับสมบัติภายนอก ที่มาถูกหลอกถูกล่อ พาให้มายึดมาติดจิตมา หลงเรียกว่าหลงนะ หลงรูปนะสำคัญมันหมายมากว่าตัวตน ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวเราตัวเขาเนี่ย ทิฏฐิตัวนี้เนี่ยแม้มันละได้ยาก สกายทิฏฐิเนี่ยความเห็นว่าเป็น รูปร่างกายของตนเราตัวเราตัวเขาเนี่ย ถ้าละตัวนี้ได้ ความสุขที่แท้จริงก็เกิดแล้วเนี่ยสบายมันวางจากความยึดมั่นถือมั่น ที่เคยยึดแบบชนิดว่าโอ้โหใครพูดอะไรไม่ได้ หาว่าเขาลบหลู่หาว่าเขาดูถูก ไม่มี จิตมันจะไม่มีฟังฟัง ฟังทุกคนพูดทุกคนว่าทุกคนด่าเป็นธรรมไปหมดน้อมเป็นธรรม กุศลธรรมาอกุศลธรรมาหมายถึงว่าที่พูดดีไม่ดีว่าด่ามาอะไรคุณกุศลไม่อกุศลเป็นบุญทั้งนั้นทีนี้เลยฟังเป็นบุญไปหมดทีนี้ทั้งอกุศลทั้งกุศล หรือพวกคนที่มันไม่รู้มันก็ว่าไปตามจิตที่เขาไม่รู้นั่นแหละ แต่คนที่รู้ไม่ได้กล่าวคำหยาบคำว่าคำด่าที่เป็นอกุศลแก่ใคร วาจาดีทั้งนั้นแต่คนที่ไม่รู้ทำ มันก็ว่าไปตาม พูดผิดคิดชั่วทำกรรมชั่วไปเป็นอกุศลกรรมไปหมด เพราะฉะนั้น ผู้มีใจ บริสุทธิ์แล้ว น้อมเข้ามา โอ้นั่นธรรม นั่นเป็นธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะมันมีอยู่เต็มโลกห้ามไม่ได้ เพราะจิตของคนนั้น เต็มไปด้วยอกุศล จะให้เขากล่าวเป็นกุศลมันไม่มีอะไรจะกล่าวถ้าคนมีกุศลพูดอกุศลไม่เป็น มันพูดหยาบพูดด่าว่าด่าทำบาปทำกรรมทั้งกายทั้งวาจาไม่ได้มันไม่ได้ละไม่เป็น เพราะมัน จิตที่ รักษา ให้บริสุทธิ์สะอาดอยู่แล้วก็มีแต่ธรรมะที่อันบริสุทธิ์สะอาดที่เป็นธรรมกล่าวเป็นธรรมพูดเป็นธรรมเป็นวินัย ใจของท่าน รักษาสำรวมเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาแผ่เมตตา ทุกขณะ ไม่เผลอไม่ประมาทต้องเป็นผู้ฉลาดอาถรรพ์ ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เป็นที่น่ากราบน่าไหว้ในว่าเป็นผู้ควรต้อนรับ ควรนับถือแล้ว หาได้ยากอะไรนี่เป็นเนื้อนาบุญ ของผู้ เป็นอุบาสกอุบาสิกา นี่ก็ต้องได้ ควรบูชาควรกราบควรไหว้ เพราะเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งสมาธิปัญญาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเปรียบ เหมือนกับว่า เป็นเนื้อนาบุญ แก่ มนุษย์ทั้งหลาย ที่จะต้องทำบุญสุนทาน ได้รับกุศลแหล่งกล้าแต่ถ้าไม่มีศีลแล้ว ก็เป็นผู้ทุกข์ผู้เห็นก็ทุกข์ ผู้ได้ รับอย่างที่เราได้รับจาก พวกที่ ไม่เคยรักษาศีลภาวนาเลย ที่เขากล่าวเขาพูดเขาว่าเขาด่ามาติทินนินทากันเนี่ยโอ้ได้ยิน เป็นทุกข์มาก เพราะคำพูดไม่ใช่เป็นธรรมเป็นวินัย แต่ถ้าพวกท่าน อุบาสกอุบาสิกา พวกเราได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เปลี่ยนเหมือนกันนะ ธรรมที่เป็นกุศล อิ่มอกอิ่มใจปิติสุขเกิดขึ้นนั่ง เย็นจิตเย็นใจ จิตที่ไม่เคยสงบเมื่อฟังธรรม น้อมเอาธรรมเข้าไปใส่จิตใส่ใจก็เกิดสงบเยือกเย็นเป็นสมาธินะธรรมนำให้ออกจากทุกข์ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเป็นไหนนำเข้าหาทุกข์ พูดไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ใจจะเป็นทุกข์เลยทีนี้ร้อนล่ะ อย่างที่จะเอาแต่เรื่องเบียดเบียนกันทำร้ายแข่งดีกันอะไรอย่างนั้นเอาละเกิดเป็นฟืนเป็นไฟ แต่ถ้าผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมดีแล้ว รับรอง ไม่หวั่นไหวเลยเนี่ย ใจที่เป็นสมาธิหมายถึงว่าตั้งมั่นแล้วเนี่ย ไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมเขาจะยกจะยอจะชม ก็ไม่ได้ดีใจเสียใจ เขาจะ ให้ลาภก็ไม่ได้สนใจละ เสื่อมลาภก็ไม่ได้ทุกข์ใจแล้ว หรือว่ายศได้มาเสื่อมไปก็ไม่ได้ทุกข์ใจ ก็มีอยู่ ถือว่า ไม่ต้องไปทุกข์กับสิ่งนั้น เมื่อเสื่อมลาภเสื่อมยศก็ไม่เป็นทุกข์ เมื่อมีสุขแต่ถ้ามันเกิดทุกข์ขึ้นมาไม่เดือดร้อนรู้เลยว่าอ๋อสุขทุกข์มันไม่ได้จีรังยั่งยืน ของเหล่านี้ เกิดขึ้นมาแล้วก็แปรเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นอนิจจังอยู่อย่างนี้ตลอดไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ ที่จะให้ได้ดังใจบังคับได้ดังใจเอาละเป็นอย่างนี้กูจะให้มันมีอยู่อย่างนี้ตลอดตายไม่ได้ทั้งนั้น ร่างกายที่เราอาศัยอยู่ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละ รู้กันเลยว่าปีนี้ผ่านไป อย่าง65 66 67เอาละ มันก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะ ผมแต่ก่อนดำ ตกดำเดี๋ยวนี้ก็เอาละ ก็ขาวไปทุกเส้นแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้ว นี่เรียกว่าความไม่เที่ยงแล้ว ผม ฟันก็เหมือนกันแต่ก่อนโอ้สบาย ตาก็เหมือนกันแต่ก่อนก็มองเห็นไปใกล้ไกลเห็นอะไรดีสะดวก ไปไปมาแล้วเดี๋ยวนี้ฝ้าฟางแล้วหูก็เหมือนกันแต่ก่อนฟังนะ พูดกันเบาๆได้ยินชัดเจนไม่ต้องไปมีขยายอย่างนี้หรอกเสียงอย่างนี้หรอก ฟังได้ดี แต่เดี๋ยวนี้อะไรลักหนักตักโหนกแล้วหู ไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปหมดแล้ว สภาพเนื้อหนังเอ็นกระดูกก็เปลี่ยนไปเรื่อย มีนั่นมีนี่เป็นนั่นเป็นนี่เอาละโลกมันก็มาย่ำยีละ สภาพแก่ชรา60 70 80แล้วก็ไปละทีนี้ บางทีไม่ถึงหรอกยากหายากแล้วคนอายุ80 90หายาก หาไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ได้ใช่เป็นผู้พิเศษอะไร ก็มีแต่กิเลสอยู่ในหัวใจทำไมไม่รีบเร่งทำคุณงามความดีแก้ไขจิตใจของเรา ให้จิตของเราเนี่ยสะอาด ก่อนจะแตกดับไปก็ขอให้ใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจปราศจาก กิเลส ที่เป็นอย่างหยาบและอย่างกลางอย่างละเอียดหมายถึงว่าจิตของเราเดี๋ยวนี้ ยังเป็นคนมืด ก่อนจะมา ก็เป็นคนมืดมา แล้วตอนอยู่ปัจจุบันก็ยังอยู่มืดทำไมไม่รีบทำให้มันสว่างจิตใจ มีสติก็เป็นผู้มีความรู้ความฉลาดสว่างไสวใจมีปัญญา ใจมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซะให้มีความหนักแน่น ไม่หลง ไปตามสิ่งอื่น ให้จิตของเราหนักแน่นมากๆยิ่งกว่านี้ แล้วจิตของเรา ที่ยังมัวเมาประมาท ในร่างกายหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยอันนี้ยังเพลิดเพลินมัวเมาว่าเป็นเรา ตัวของเรา ธาตุของเราของกูของกูอะไรทุกอย่างเนี่ยมันยังมีเนี่ยก็พยายามแก้ไข ตัวทิฏฐิมานะ ถือเราถือเขาถือแล้วมันทุกข์แล้วไปแบกไปหาบ มันก็จะต้องรับแต่บาปแต่กรรมให้หนักเข้าไป เพราะเป็นเพียงแต่ว่าได้ยินเสียง ที่มาสัมผัสทางหูพูดดีพูดไม่ดีก็ดีก็เป็นเกิดโกรธเกิดโลภเกิดหลงขึ้นมาตาก็เหมือนกัน เห็นรูปก็หลงรูปเห็นอะไรมันก็ไปยืนยันว่าเป็นของดีวิเศษไปหมด ทำให้จิตมันกำเริบ เกิดความรัก เกิดเป็นไฟแหละทะลักขึ้นมาละหลงขึ้นมาก็เป็นราคะกินาโทสะกินาโมหกินา มันก็เกิดความทุกข์เป็นฟืนเป็นไฟ เผาที่ไหนหัวใจของเราท่านทุกคนนั่นแหละ ไม่ได้เผาที่อื่นหรอกใจเรานั่นแหละร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผา แต่เขาว่าเป็นเพราะอันนั้นเป็นเพราะอันนี้กาวโน่นกาวนี่ติโน่นตินี่โทษโน่นโทษนี่ไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้ว ที่เราเองเป็นคนประมาทเผลอ ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ไม่ตั้งใจขัดเกลาเอาชนะกิเลส มีแต่ทำตามกิเลส ถ้าทำตามพระธรรมตามวินัยตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้ว ไม่มีใครไม่เย็นเย็น พอมีธรรมแล้วเป็นสุขอย่างยิ่ง ผู้มีความสงบนั้น สงบจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเป็นผู้มีความสุขได้ สุขแบบไม่ต้องอิงอามิส จิตที่ปราศจากความโลภมันก็เป็นสุข ไม่ทะเยอทะยานอยากมากๆก็เป็นสุข จิตไม่โกรธ ไม่ครึงเครียดเกลียดกัน ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่เพ่งโทษโกรธกันไม่เอาแต่ใจตัวเอง นะ ว่าคนนั้นคนนี้ ด่าว่าอยู่อย่างนั้นเรียกว่า เบียดเบียนเขา แต่ถ้า จิตเป็นเมตตาตลอดแล้วทีนี้ เมตตาธรรม เย็นอยู่อย่างนั้น เป็นสุขตลอด หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข หลับไปไม่ฝันลายสำหรับผู้ที่มีเมตตาอานิสงส์เห็นชัดเจนมาก หน้าตานี่อิ่มเอิบผ่องใส บริบูรณ์ ไม่ได้เป็นคน เดือดร้อนเพราะ ศาสตราอาวุธใดๆ เรียกว่าฟืนไฟไม่มีละคลาดแคล้วตลอดไปไหนมาไหน เป็นที่รักที่ชอบใจแก่มนุษย์และมีเทวดารักษาอยู่ตลอดด้วย อานิสงส์มาก และดีที่สุดก็คือว่าเวลาจะตายมีสติ ไม่เผลอตายแล้วยัง ทำจิตทำใจให้สงบได้เร็วกับถ้ามีจิตเป็นเมตตาตลอด ถ้าเผื่อว่าเรายัง ไม่พ้นทุกข์หมายถึงว่ายังไม่ไปนิพพานก็พอมีเจริญเมตตาอยู่ตลอดแล้ว เป็นพรหมโลกไปพรหมโลกได้เพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตาภาวนาขอให้ท่านทั้งหลาย จงกระทำให้มากทำให้มากเจริญให้มาก แล้วจะได้ชนะ อกุศลธรรมทั้งหลายสบายจิตสบายใจเย็นจิตเย็นใจ หลับสบายละเป็นสุขละนั่นแหละอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตาภาวนานั้น ไม่มีคำว่าจะทำให้เล่าร้อน และตอนนั้นไปขอให้ท่านทั้งหลาย พระปรารถนาสิ่งใดมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือว่าการงานทำอะไรขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จจงทุกประการเถิด เอาแล้วเนาะอ้าว รายนี้มาเหมือนกันขับรถว่าไง โยม